อึบไก่นะทุกคน จะมีโครงไก่เครื่องในเนาะ บ่าวบูมเนาะ สูตรเด็ดมันจะใส่ใบกะเพรา ใบหม่อน ผักต่างๆ นะ หอมๆ ถึงเครื่องจริงเลย เอาแล้วพี่เนี่ย จานใหญ่
เอาเนาะ เนี่ยบอกกะเพรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่บ้านนอกนะครับ บ่าวเล่กะมาเก็บบรรยากาศเล็กน้อยคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮากินข้าวเที่ยงคือเก่าครับพี่น้อง เฮาเก็บบรรยากาศกับพี่กับน้องเฮา มื้อนี้กะเชฟบูมเนาะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ด
ถ่ายคลิปยาวๆ เลย
ไก่ใต้น้ำเนาะ อันนี้ก็
มื้อนี้ถ่ายคลิปโดนๆ เลยพี่น้องเฮาเบิ่งยาวๆ
เนาะ อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็
จัก 20 นาทีเลย
ปาด เดี๋ยว บ่ มันสิเบิดก่อนผม ผมสิบ่ได้กิน <laughs> ก็บ่าวตะวันคือเก่า เมื่อผมถ่ายไปกิน
พี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งเมนูบรรยากาศตัว โอ้ย ถ่ายโดนๆ พี่น้องเฮาเบิ่งตัว
บ่ได้สิเบิดก่อนผมเนาะ พุ่น
ไผสิกินเบิดเนาะ คันกินเบิดนี่ไผสิเอาไปเป็นลูกเขยเนาะ
เดี๋ยวนะผมต้องตักหลาย
เอาเยอะป่ะ มา แบ่งให้ก็ได้มา
เออ กินไปก่อน บ่เป็นหยังดอก มันเหลือหลาย
นำมา โอเค อื้อหือ ป๊าด มาพี่น้องเฮา
สุดยอดเลย
แซ่บไว้
อ้อ ฮ้อน
ฮ้อนบ่ โคกเย็นๆ นะทุกคนเฮา
ป๊าด ฮ้อนดี
อ้าว พี่น้องกินข้าวกับบ่าวเล่เนาะ กับไอ้ไส้เฮาเนาะ
ครับผม
บ่าวแขกคนโก้ โอ้โห คักแท้
สุดเท่านั้น ได้ ฝากช่องใหม่เด้อครับบ่าวแขกคนโก้
ไปช่องใหม่เพิ่น
โอ้โห คักแท้
โอ้โห
แต่มันมีหม่องใส่อาทิอยู่
เพิ่นก็มีช่องหลักของเพิ่นคือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะทุกคน พ่อแม่พี่น้องคงจำได้อยู่ดอกนะ เอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นสุดยอดนะ ไอ้ไส้เฮา
ใส่บวงว่ะ
แซ่บไว้
บวงว่ะ
แซ่บปะ
ฮ้อน
ฮ้อนปะ คำว่าบ่แซ่บบ่บูม
ไม่ค่อยด้วยครับ คำว่าตาทิม
เออ เดี๋ยว
ฮ้อนแน่ตอนนี้
กินกันแล้ววะ สิเบิดก่อนข่อย
เออ เสียสละแม่ถ่ายคลิปให้พี่น้อง
บ่ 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 บ่ได้เด้ สิเบิดก่อนข่อยเด้ บ่ได้
หน่อยดีกว่า
ช่วยดีกว่า
ในการเลย
คักดีครับพี่น้อง คักดี
เจ้าไหนเดี๋ยวก่อน
อึบไก่นะทุกคน จะมีโครงไก่เครื่องในเนาะ บ่าวบูมเนาะ สูตรเด็ดมันจะใส่ใบกะเพรา ใบหม่อน ผักต่างๆ นะ หอมๆ ถึงเครื่องจริงเลย เอาแล้วพี่เนี่ย จานใหญ่
เอาเนาะ เนี่ยบอกกะเพราต้องจามเนาะ ผัดกะเพราต้องจามเนี่ย
ฮะ
ส่วนนี้ใส่หยังเนี่ยครับ ครับ เอาเลยครับ
ส่วนนี้ใส่หม้อครับ
เอาพี่น้องมาฟังเนี่ย
ส่วนนี้ใส่หม้อ
ขอบคุณครับ เสียดายค่าเน็ตด้วยเนาะพี่น้องนะ พี่น้องออกไปเลยครับ เดี๋ยวเบิ่ง
เอาไหมครับทุกคน ส่วนนี้เฮาก็ใส่หยังก็ต้องถามกุ๊กนะ
อ๋อ กับเบิ่งที่ร้านมีเครื่องในเครื่องหยังตัว
เครื่องเคียงก็มีนะ บ่เลยคร่าวๆของคน มีพริกกระเทียมนะทุกคน ต้องพริกแห้งเนาะ พริกแห้ง มะกรูด ตะไคร้
ไปซื้อที่ไหน
ใบกะเพรา ต้นหอม แล้วก็พริกไทยนะทุกคน พริกไทยเม็ดอะนะครับ ที่เด็ดก็คือขาดบ่ได้คือนะครับ ขาดบ่ได้เลยสูตรบ่าวบูมคือ ใบหม่อนนะทุกคน
ใส่ไก่อยู่บ่เนี่ย
ใส่ใจนะทุกคน
ไก่นะใส่อยู่บ่ไก่นะ
ใส่ครับผม
เออ นึกว่าบ่ใส่ไก่
อื้อหือ
ที่ใส่แต่เครื่องเคียงบ่กินนำเด้
ร้อนแซ่บปะ
สุดยอดครับ
สุดยอด
สุดยอดแฮง
นี่ ปุ้ยหน่อยบ่ปากบ่ติ่งกินอย่างเดียว
หิวข้าวเด้ครับ
อยากให้มาซิมนำเด้เนาะ
นะ
ว่าไปก็สิว่าตัวกันเนาะ
เบิ่งทุกคนมา บ่าวเลยเบิ่งไกลๆเนาะ เปิด แซ่บสุดยอดเนาะ เจ้าอะ ไอ้ ขับปวดมือไอ้ไส้ ถือให้ข้าวหน่อย
เอาล่ะ
โอ้ ใช้เวลาครับ ปวดมือแฮงนะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง รบกวนไอ้ไส้เฮานะ เป็นผู้ถ่ายให้หรือข้าวเนาะ บ่โดนดอกจัก 2-3 นาทีนี่แหละ อื้อหือ แซ่บ
เบิ่งสายตาเด้อพี่น้อง บ่เป็นตาคบคนแนวนี้
อื้อหือ ที่เด็ดแฮงครับพ่อพี่น้องนะ อ่ะ พี่น้องเฮา ไว้ส่ำนี้ก่อน ขออยากกินข้าวกันก่อนนะทุกคนเนาะ ทุกคนครับ เตรียมอากาศเล็กหน่อยนะ หันจะรบกวนไอ้ไส้เฮานะทุกคน ถือให้ สงสารเพิ่น เพิ่นหิวข้าวนะ บ่อยากรบกวนเพิ่นปานใดนะทุกคนนะ เดี๋ยวหาว่ารบกวนเวลาการกินของเพิ่นเนาะ
กำลังกินอยู่ดีก็บ่กล้ากินแล้วบัดนี้ ยกกล้องกันได้กันเนาะ โอ้ย
แต่ว่าน้ำปากว่าติ่งเนี่ย
กำลังแซ่บครับ
กำลังแซ่บเนาะ
มา มาครับ กินข้าวนำกันครับ
เอิ้นกินข้าวทางมุกดาหารก็เลยนะครับ
มาเด้อพี่น้องฮะ กินข้าวกับบ่าวเล่เนาะ
กินข้าว กินข้าวครับ กินข้าว
กินข้าวนะ
กินข้าว
กินข้าวกับบ่าวตะวัน
ข้าว
ไทยนะทุกคน
ข้าวกับเรา
เอามะเขือมาเค มะเขือ เอามะเขือซะเนอะ
เออ
ไก่ทั้งหมดเอิ้นไก่ดีบ่
ไก่
ไก่ ไก่ที่ละเนี่ย
กะเพราเนี่ย
กะเพรา
กะเพรา
เออ
ออกเสียงสูงบ่
กะเพรา
นึกว่าสิกะเพรา สิบ่แม่น
กะเพรา กะเพรา เหลือ
เหลือแปลว่า แปลว่าเหลือ
เหลือก็แปลว่าอีหยังครับ
เหลือแปลว่าอีหยัง
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณบ่าวบูมเนาะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวให้อ้ายชายกินนะครับน้องๆ มื้อนี้เนี่ยสุดยอดนะครับ ครอบครัวเฮาฝีมือที่ดีนะทุกคน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ ครับ
สูตรนี่เด็ดที่ดีมาพี่น้อง
ว่า กล้องอยู่
จักแล้ว
ว่าใส่กล้องแน่ บ่เฮ็ดมือก็ยังบ่หนีอยู่
จักเฮ็ดจังได๋ถึงว่า
ปัดอุ้ยตัวให้เสื้อไว้ มันบ่บอกนะ บ่ฮู้จักความ บ่ตัดออก บ่ เฮ็ดมือใส่ยังบ่เหลียว
บ่เชื่อเจ้าดอก เขาบ่เชื่อเจ้า มันจะบ้านเนาะ
น้อยยังอีก ครับ
นี่หลักฐาน เพิ่นว่า
เอาละ กินข้าว
เอาทุกคนเขาอยากกินข้าวกันเนาะ
ตักเข้าปากอยู่ครับ
เกลี้ยงๆ น้องไว้ใช่ไหมครับ
แป๊บเดียวครับ
ดูว่า
ทุกคนเฮาบ่าวเล่กับน้องๆ ครับ ไอ้ไส้
อยากย่างอยู่ตอน
เรียบร้อยนะทุกคน เบิดหม้อใหญ่ๆ ที่บ่าวเล่ถ่ายไปนะที่แรก กินข้าวบ่เหลือ กินแซ่บบ่อิ่มนะทุกคน มานะครับทุกคน คือกับข้าวมันอร่อยนะ มันแซ่บนะทุกคน ต้องขอขอบคุณบ่าวบูมเนาะ เพิ่นเป็นกุ๊ก เพิ่นเฮ็ดให้กินนะครับ นี่ครับ เชฟมือหนึ่งเฮาเนาะ อันนี้ก็ผู้ซอยกุ๊กนะทุกคน
อันนี้ผู้ช่วยกินเลย
อันนี้คือผู้ช่วย ก่อนตลาดนะ บ่าวเล่ครับ พี่แขกเพิ่นไปทำธุระนิดหน่อยนะ ไม่ได้มาซอยน้องซอย
บ่าวสอ ซอยกินเกลี้ยง
กลับมาก็น้องเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับทุกคน ใจจริงจะไม่ให้พี่ซอยอยู่แล้ว แต่ว่าบ่ทันนะทุกคนนะ
ตั้งใจเลย ตั้งใจมาซอย
ตั้งใจมากิน
ตั้งใจ ตั้งใจ
ทุกคนพ่อพี่น้องเฮา
เวลากัน
กับข้าวที่แซ่บแฮงทุกคน บาดมื้อนี้แต่ละมื้อนี่เจริญอาหารนะทุกคนนะ
ว่าชีวิตมันเฮา
ชีวิตของเฮาต้องกินให้ได้ กินให้อิ่มนะครับ
กินไปเลย
กินได้กินไปโลดทุกคนเนาะ
กินก่อนที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
แม่นนะทุกคน
ลำบากมากที่กินบ่ได้
แม่น ป่วยมากินบ่ได้เลยพี่
เอาไปกินยามเฒ่าแล้ว
กินยามเฒ่าเลยกินยากเด้ บ่มีฟัน แต่บ่มีฟันบ่มีนะ กินยาก
คือยังในคลิปอะ เอาหาเงินเก็บไปกินยามเฒ่า เดี๋ยวเอาไปว่าล่ะ
เดี๋ยวทุกคนนะ ชีวิตคนเฮา
กินบ่ได้
กินได้ก็กินนะทุกคน ถ้าเจ็บป่วยมาจะบ่ได้กินดอก
ซื้ออันปลานี่มาลาบ ปลาตะเพียนนี่
บ่ได้มารุ่นมาลาบปลา
ลาบแห้งนะ
เนาะ มารุ่นเนาะ เมนูใหม่ทุกคน คิดหาเมนูมากินกันเรื่อยๆ
ไปซิดเอา
เอาพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็
วิ่งว่ะก็เรียน
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวเล่เด้อนะ ขอขอบคุณพ่อพี่น้องนะทุกคน ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม กินข้าวแซ่บๆ ก็ยังบ่าวเล่กับน้องๆ นะครับ ทุกคนกินได้
ลาบปลาขาวนะ
เป็นลาภอันประเสริฐครับทุกคน
โอ้ ลาบ
กินข้าวได้คือลาภอันประเสริฐ
บ่นึกว่าแต่ลาบบุญ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กัน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ลาบมาเจอกันหน้ามา
เออ พวกผมจะลาลาบ
หมดแล้วครับ
เยี่ยม